เด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ โอ้ย ตกใจมา ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มาขอโชคแม่ตะเคียนเด้อ หวยลาวเด้อแม่เด้อ ท่านผู้ชมค่ะ ก็จะตั้งไว้เนาะ คือง่ายแท้เนาะวันนี้ อ่ะ แม่เอ้ย ผู้ข้ามาขอโชคหวยลาวแม่ โอ้ย ได้กินหมากแล้วดีใจ
คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ห่างหายหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็บ่ค่อยได้มาขอแม่เนาะ หวยลาวเนาะ แม่ค้า แม่ค้า ลูกก็บ่มีตาทิพย์นะแม่เนาะ ก็มาขอโชคแม่ผ่านเลขธูปเด้อ อ่ะ ถ้าเข้า อัน ขอให้เข้าสามตัวตรงเด้อแม่เด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชา จะ มหาราชา สัพเพ เสหา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตายามดี วันไซมารสี สวัสดีราภู นะโมพุทธายะ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภแม่หวยลาวเด้อ แม่ก็เคยให้อยู่ผ่านเลขธูป ขอให้ขึ้นมาสามตัวโลดเด้อแม่เด้อ วันที่นี้เด้อ หวยลาว 2 ทุ่มตรงผ่านเลขธูปเด้อแม่เด้อ ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ได้จุดเลขธูปแล้วนะ เดี๋ยวสงสัยอันลมแรงนะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะตัด ตัดใบไม้ออกให้แม่จักหน่อย ก็ได้จุดเลขธูปไปนะคะท่านผู้ชมคะแต่ เพื่อผู้ใดมองเห็นตัวเลขนะ แอดจะ ตั้งกล้องไว้นะคะท่านผู้ชมคะผู้ใดมีบุญ สัมพันธ์กับแม่นะ บางครั้งก็เห็นตัวแดงจึ้งๆนะคะ เลขธูปเลข7ขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเลข7ขึ้นมาแล้วเด้อ แม่คะเลขธูปนี่ขอให้สามตัวตรงเด้อหวยลาววันนี้เด้อแม่เด้อ ท่านผู้ชมคะกวดใบไม้แป๊บนึงนะคะสงสัยลมแรงนะคะ ร่มจะแรงนะคะใบไม้จะ เต็มนิดนึงนะคะ อ่ะ มีผู้ใดเห็นตัวเลขบ่คะท่านผู้ชมคะ คือยังคนเขียนไว้นี่เนาะ อ่ะ เลขยังล่ะคะท่านผู้ชม อ่ะไปดูเลขธูปนะคะ เฮาก็ไปจ่อเน้นที่เลขธูปนะคะท่านผู้ชมคะ แม่เพิ่นก็เคยให้อยู่เด้แต่ว่าก็คือเฮาห่างหายไปหลายเนาะ ก็ บ่ได้มาตามนะคะก็ไกลนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะไกลจากบ้านนิดนึงนะคะ แม่คะแม่คะ ลูกมาขอพึ่งพาบารมีแม่ นะคะอ่ะท่านผู้ชมคะก็ เดี๋ยวตั้งไว้ที่เลขธูปนะคะเนาะ อ่ะก็มีรอยคนมาไต่ไว้จุดไว้นะคะท่านผู้ชมอ่ะ7มาแล้วนะคะ แม่ขาแม่ขา แม่ย่าตะเคียนทองบุษราคำเจ้าขา แม่เอ้ยอ้าวผู้ขามีโชค หวยลาวงวดนี้เด้อเลขธูปแม่เอาตัวงามๆให้ตรงกับเลขสูตรผู้ขาเด้อแม่เด้อผู้ขาสิซื้อธูปซื้อเทียนมาถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพเพสีหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมารสีสวัสดีราโภนะโมพุทธายะขอจุขอหลับไว้ล่างในเด้อแม่เด้อเคยให้อยู่ได้ป่วย มาเด้อให้อันช่องผู้ขามีชื่อเสียงโด่งดังเด้อตัวเลขเข้า ต่องวดจัก10งวด20งวดเด้อปู่เด้อคนมาติดตามหลายๆอิติบูชาจะมหาราชาสัพเพเส สัพพะเสหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมรสีสวัสดีราโภ นะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะเสหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมรสีสวัสดีราโภนะโมพุทธายะแม่เอ้ย สวัสดีเด้อ 7 7ว่ามัน7 2ตัวบ่คะท่านผู้ชมค่ะ7มา2ตัวเนาะ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ กะไตร่ตรองนะคะ 77 หรือว่า 11 เอา 11 อีกบ่ ธูปก็แตกออกแตกออกนะคะท่านผู้ชม แม่เอ้ย แม่เอ้ย อ้าว ขอให้เสาเข่าสามตัวนี้เด้อ ซื้อธูปซื้อเทียนมาถวาย กะลมนะคะท่านผู้ชมค่ะ กะมาลุ้นกันนะคะ ลุ้นกัน ตัวสุดท้าย เลขหยังน้อ 8 หรือ 9 เนาะ แม่เอ้ย เขียนให้ตรงๆ หน่อยเด้อแม่เด้อ หวยลาววันพรุ่งนี้เด้อแม่ แม่จ๋า ขอพึ่งพาบารมีแม่เด้อ กลับไปนี่ก็ให้ผู้ข้านอนฝันดีๆ เด้อ ถ้าตัวเลขเข้าแล้วจะได้บอกย้ำให้ท่านผู้ชมฮู้นะคะ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันตาบ่เห็นหุงแนมไปเห็นตัวเลขหลายหลาย แม่งหยังน้อ ก็มีคนมาขอโชคขอลาภเรื่อยนะคะท่านผู้ชมคะ ตามอันนี้เนาะ ก็มีรอยใส่แป้งใส่หยังเพิ่นเนาะ แต่ว่าถ้าเพิ่นสิให้โชคเพิ่นก็ขึ้นมาโลดเด้อล่ะท่านผู้ชมคะ บางท่านก็ลูบก็เห็นนะคะ มองคือจั่งเห็น 70 นี่เด้ท่านผู้ชม มองไปแบบว่าเป็นแปลกๆ เนาะ มองไปคือตำตาปึ๊บเลยเด้ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ พอดีมองมา มาเห็นนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ แอดเห็นคือจั่ง 70 นี่แหม ค่ะท่านผู้ชมคะ กะวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ คือมองมาแบบว่าเป็นแปลกๆ แหม เป็นแปลกๆ เนาะ ตำตาแหม ตำตาตึ้งโลดนะ อ่ะ คือมองไกลๆ นะคะท่านผู้ชมคะ ก็คือ 70 มองไปมองมาก็ 78 อ่ะ มีผู้ใดมองเห็นตัวใดบ่เนาะ อ่ะ บางท่านอาจจะเห็นบ่คือกันนะคะท่านผู้ชมคะ พอเอากล้องมาใกล้ๆ เออ นี่ๆ เอากล้องไว้ประมาณนี้จะเห็นว่าเป็น 70 นะคะท่านผู้ชม อ่ะ พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมคะ เอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นเลข 7 หรือเลข 0 นั่น โอ้ย แม่นเลข 0 หรือเลข 9 <laughs> โอ้ย อย่าว่า 70 เด้อ ก็คือเห็นเมื่อกี้นี่นะคะท่านผู้ชม เนาะ โอ้ย อย่าว่า 0 เด้อ 117 17 หยังเนาะ หรือ 77 ก็ได้นะ 77 7 หยัง 7 หยัง 7 หยัง โอ้ย อย่ามาใกล้ข้อยหลาย 9 หรือ 0 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุ้นซอยกัน 9 หรือ 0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  หรือ 8 เว้ย ท่านผู้ชมค่ะ 8 โอ้ย 9 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มนต์แม่เพิ่นอยากได้ธูปบ่ เนาะ บ่มีธูปให้จุดไหมคะอยู่นี่ ท่านผู้ชมค่ะ 179 หรือว่า 779 ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่ขา แม่ขา ย่าขา ก็ขอให้เป็นตัวเลขนำโชคหวยลาวเด้อ แม่เอ้ย วันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มครึ่งไปเหยียบไว้ให้เด้อ ให้ช่องผู้ข้าชื่อเสียงโด่งดังเลขเข้าเด้อแม่เอ้ย